ค่ะวันนี้เป็นของ
อือฮึ
Bill Gates นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 2 ของโลก ไม่มีใครไม่รู้จักเขาเจ้าพ่อ Microsoft นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่พูดทุกครั้งทุกคนต้องฟังช่วงโควิด -19 เขาก็เป็นคนแรกๆนะคะ ที่ออกมาพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากโควิด -19 นะคะ แล้วก็มีโอกาสค่ะที่ทางนักเขียนจากนิตยสาร Forbes เนี่ยไปสัมภาษณ์เขานะคะว่า Superpower ของ Bill Gates คืออะไรนะคะ ซึ่ง Bill Gates เนี่ยเองหลายคนก็คิดว่าอาจจะมีคำคมคำเฉียบแหลมหรือเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่ความมั่งคั่งหรือเปล่า แต่คำตอบคือไม่เลยนะคะ superpower หรือว่าสุดยอดขุมพลังของ Bill Gates ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ หลังจากที่เดวินทรอปส์นักเขียนประจำนิตยสาร Forbes ไปถามเขา เขาบอกว่ามีแค่ 2 ข้อเท่านั้นเองเชื่อหรือเปล่าว่า 2 ข้อนี้พวกเราทุกคนได้ยินได้ฟังกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกมากขึ้นว่าหมายถึงอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ Optimist นะคะนั่นก็คือการมองโลกในแง่บวกนั่นเองค่ะ และข้อที่ 2 คือ Teamwork นะคะหรือว่าพลังของการทำงานเป็นทีมค่ะ ถามว่า Optimist หรือว่าการมองโลกในแง่บวกของ Bill Gates หมายถึงอะไรนะคะ Bill Gates บอกไว้แบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาถ้าพูดถึงการมองโลกในแง่ดี พวกเราทุกคนอาจจะคิดว่าเราต้องมองโลกให้ดีกว่าสิ่งที่เป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการทำงานนะคะหรือแม้แต่เรื่องของวิกฤตให้เห็นเป็นโอกาส แต่ Bill Gates เขาไม่ได้มองแค่นั้นเขาบอกว่าการมองโลกในแง่ดีของเขาหมายถึงนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะเขาบอกว่านวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ยแหละที่จะช่วยแก้ปัญหาและทำให้สังคมโลกดีขึ้นได้นะคะ โดยสิ่งที่ Bill Gates เคยพูดไว้ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในปี 2019 เขาบอกว่าการลงทุนในนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้นนั้น จะช่วยยุติภาวะการอดอยากและจำกัดรวมถึงกำจัดโรคมาลาเรียให้หมดไปได้ภายในปี 2040 นั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ Bill Gates เขาเน้นย้ำมาเสมอก็คือจงมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็พยายามให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมวิทยาศาสตร์ เหมือนที่เขาเคยรวบรวมคนเก่งๆจากทั่วโลกมา เพื่อพัฒนาสุขอนามัยให้กับคนที่ขาดแคลนนะคะในแอฟริกาเป็นต้นนั่นเองค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือเรื่องของ Teamwork นะคะหรือว่าการทำงานเป็นทีม Bill Gates บอกไว้แบบนี้ค่ะว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถรวบรวมคนมีฝีมือนะคะแล้วก็คนเก่งๆจากทั่วโลกให้มาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายค่ะ ย้อนกลับไป Microsoft ในปี 1975 นะคะเขาบอกว่าเขาต้องใช้เวลานับปีทีเดียวนะคะกว่าจะยอมทำให้คนใน Microsoft เนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็น one team ค่ะ เขาบอกต้องใช้การพูดคุยทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องอดทนรวมถึงรับฟังทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ จนกระทั่งเขาใช้เวลา 5 ถึง 6 ปีค่ะ สมาชิกทุกคนถึงจะรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกับเขาเห็นไหมคะว่าแม้วันนี้เขาจะประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ง่ายเลยเช่นเดียวกัน ความสามารถในการทำงานเป็นทีมนี้นะคะบิลบอกว่าก็ทำให้เขาสามารถก่อตั้ง Bill and Melinda Gates Foundation ขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นมูลนิธินะคะที่ช่วยเหลือด้านของสาธารณสุขนะคะโดยเฉพาะเรื่องการผลิตวัคซีนให้กับประชากรโลกนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำมาโดยตลอดค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าเขาโชคดีไม่น้อยที่เขาสามารถนำทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดนั้นมาประยุกต์และมาต่อยอดได้ สิ่งสำคัญ keyword คือการต่อยอดค่ะ เพราะการต่อยอดจะทำให้เขาเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงคนรอบข้างด้วย ดังนั้นนะคะคำถามสุดท้ายนะคะที่ทางนักเขียนนิตยสาร Forbes ถาม Bill Gates ไป ว่าถ้าคุณขอพรได้หนึ่งข้อคุณอยากขออะไรนะคะ ถ้าใครเคยดูซีรีส์ Netflix ที่ Bill Gates ออกมาพูด คงจะเดาคำตอบได้ไม่ยากค่ะ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าขอพรพิเศษได้เหรอ เขาอยากขออย่างเดียวเลย คือต้องการร่างกายที่แข็งแรง เพื่อให้มีแรงทำงานเพื่อสังคมมากขึ้น แล้วก็ยังอยากขอเวลามากขึ้นด้วย จะได้วางสมดุลระหว่างการทำงาน กับการดูแลลูกๆทั้ง 3 คนควบคู่กันได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าทางด้านของ Netflix เนี่ยเคยไปสัมภาษณ์ Bill Gates ว่าสิ่งที่คุณกลัวที่สุดในชีวิตคืออะไร Bill Gates บอกไว้แบบนี้ค่ะพี่วิทย์บอกว่า เขากลัวสมองของเขาจะไม่ทำงาน เป็นคนที่โอ้โหพูดกี่ครั้งเนี่ยเราก็ต้องจำทุกครั้งจริงๆ
ก็บอกว่าสมควรแล้วที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเลย
ค่ะ
ผมรู้จักนะครับ เกตส์เนี่ย จากสารคดีอันหนึ่งผมอยากแนะนำเลยนะ
อืม
Triumph of the Nerds
อ
หลายๆคนมองว่าเด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์เป็นเนิร์ดแต่ปรากฏว่าเนิร์ดอย่างเช่น
ืม
Bill Gates ก็ดี หรือสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์ก็ดี ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สามารถขับเคลื่อนโลกทั้งใบได้
อา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกข้อแรก ๆ เลยคือ STEM ครับการศึกษาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์
อื ม
Engineering
อืม
สำคัญมาก ๆนะครับ
อืม
บ้านเราเด็กอาจจะเรียน STEM ค่อนข้างน้อย ยังไงก็ตามนะครับ
อืม
ผนวกไอเดียดี ๆ
อืม
ของ Bill Gates ชายผู้ถือนามบัตรใบเดียวตลอดชีวิต
อือฮึ
CEO Microsoft เพราะเป็นคนก่อตั้งจวบจนกระทั่งถึงวันนี้ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ๆ ขอบคุณสำหรับอาหารสมองนะ
ถูกต้อง ยินดีค่ะ